หลังจากที่มีการขึ้นป้ายไว้ก่อนหน้านี้นะครับเสกสรรอขวัญเมืองและก็สินสมุทรเนี่ยต้องเปลี่ยนคู่ชกในศึก ONE Fight Night 16 ครับข่าวจากคุณเอมลีหมัดเด็ดในเว็บไซต์ของ ONE Championship ครับเสกสรรอขวัญเมืองและก็สินสมุทรกลิ่นมีต้องเผชิญหน้ากับมวยขัดตาทัพน้องใหม่ดีกรีไม่ธรรมดาครับหลังจากคู่ชกรายเดิมของทั้งคู่ขอถอนตัวอย่างกระทันหันเสกสรรอขวัญเมืองและก็สินสมุทรกลิ่นมี2นักกีฬาขวัญใจชาวไทยครับมีอันต้องเปลี่ยนคู่ชกคนใหม่กระทันหันในศึก ONE Fight Night 16 ซึ่งจะตรงกับวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2566 แล้วครับเริ่มกันที่เสกสรรครับจอมบู๊จากแดนใต้เจ้าของฉายาคนไม่ยอมคนเดิมทีมีคิวขึ้นเผชิญหน้ากับโยฮัน เอสตูปีนานครับดาวรุ่งไร้พ่ายจากโคลัมเบียแต่ทว่าคู่ชกของเสกสรรนะครับก็ขอถอนตัวไปอย่างกระทันหันทำให้ส้มหล่นครับมาอยู่ที่คาริมเบนนุยนักชกจอมแกร่งแห่งฝรั่งเศสที่พร้อมหอบศักดิ์ศรีดีกรีแชมป์มาเปิดตัวไฟแรกบนสังเวียนวันแถมยังเป็นการชกนวมเล็กครั้งแรกในชีวิตอีกด้วยครับก็ได้เปรียบในเรื่องของนวมนะแต่ว่าดีกรีอะไรต่างๆนานาก็ต้องรอวัดกันละครับแถมข้อมูลของคาริมเบนนุยหน่อยคาริมเบนนุยเนี่ยก็ชนะ 44 นะครับใน 44 ครั้งชนะน็อก 13 ครั้งแพ้ 12 แล้วก็เสมอ 3 ถ้านักชกไทยดังๆที่เขาเคยต่อยด้วยน่าจะเป็นประมาณสักขวัญข้าวครับขวัญข้าวมรัตนบัณฑิตก็นานมาแล้วนะครับแต่ว่าตัวอื่นๆเนี่ยก็มีพวกยอดพยัคฆ์อะไรต่างๆผมไม่เคยรู้จักนะครับน่าจะเป็นมวยที่ไปชกอยู่ในต่างประเทศครับพวกขวัญข้าวพวกเพชรพยัคฆ์อะไรอย่างนี้นะครับส่วนรายการล่าสุดนะครับเขาชกในศึก ONE Fight Night นี่แหละครับสำหรับคาริมเบนนุยเขาชนะคาร์ลอสคัมโปสครับก็ชกไว้ในปี 2023เนี่ยนะครับสักเดือนเมษายนได้ก็สูงอยู่ที่ 173 เซนติเมตรครับน้ำหนักก็อยู่ในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทครับส่วนใหญ่ก็ชกเป็นมวยไทยครับแต่ว่าดีกรีหลังๆก็มีชกคิกบ็อกซิ่งบ้างเพราะว่าสไตล์ของเขาจะเป็นประเภทเตะขาต่อยหมัดนะครับเป็นนักชกแบบมวยไทยแบบสายบู๊นะครับเตะขาต่อยหมัดตอนนี้อายุ 35 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเจอกับเสกสรรน่าจะสูสีเลยประกบอย่างนี้สูสีดูดีหน่อยครับส่วนทางสินสมุทรกลิ่นมีนะครับเดิมทีมีคิวภาค 2 กับเลียมโนแลนนักชกจากอังกฤษที่เคยเอาชนะมาได้แต่สุดท้ายครับจอมแกร่งจากเมืองผู้ดีเกิดอาการป่วยกระทันหันจนต้องถอนตัวจากศึกนี้เช่นกันครับก็ได้ทางมูซีนฟาซีครับนักชกดีกรีแชมป์ชาวสเปนอาสามาขัดตาทัพครับโดยจะพบกันในกติกามวยไทยรุ่นไลท์เวท 155-170 ปอนด์นะครับก็ได้เปลี่ยนคู่เหมือนกันสำหรับมูซีนฟาซีเนี่ยเป็นนักชกวัย 26 ปีจากเมืองบาร์เซโลนาครับเจ้าของส่วนสูง 189 นะครับก็สูงใช้ได้เลยผ่านการขึ้นสังเวียนมวยไทยระดับโลกมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนแล้วก็มีดีกรีเป็นถึงแชมป์ WBC มวยไทยถึง 2 รุ่นด้วยกันโดยฟอร์มมันยอดเยี่ยมของเขานะครับทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักก็น่าจะเป็นไฟท์ที่เขาชนะ TKO ไมเคิลซัมเบรีครับเจ้าของแชมป์ชาวอิตาลีตอนนั้นชกกันน่าจะสัก 168 ปอนด์ครับก็ได้แชมป์เมื่อปี 2565 ก็ต้องบอกว่าเป็นเทพเวทใหญ่ๆครับสัก 170 175 เนี่ยถือว่าโหดเลยนะครับสำหรับคนนี้รายการ ONE Fight Night 16 นะครับชกกันวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายนครับเริ่มคู่แรก 7 โมงเช้ารับชมได้ทางช่อง 7 นะครับ 10 โมงหรือว่า Facebook ONE Championship ก็เริ่มแต่เช้าเลย 7 โมงเช้าดูกันยาวๆครับพี่น้องครับยังไงก็ตามครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้นักชกไทยของเราด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุขสุขคนเจอกันคลิปต่อไปครับกดไลค์กดติดตามไม่พลาด Khaomuay ใหม่ๆแน่นอนครับ